เด็กผู้ชายสามคน เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ รวมกันหกคนเนี่ยนะฮะ
ไปลงเล่นน้ำ
ลงเล่นน้ำบริเวณหน้าประตูระบายน้ำคลองแปด คลองแปดก็อยู่ที่ธัญบุรี
ค่ะ
เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุเด็กจมหายไปหน้าประตูระบายน้ำคลองแปด ไปถึงจุดเกิดเหตุบริเวณปากประตูระบายน้ำคลองแปดซึ่งกั้นคลองรังสิตประยูรศักดิ์ ชาวบ้านมุงดูกันมากมาย แล้วก็ได้ทราบว่ามีเด็กหกคนเนี่ยลงไปเล่นน้ำหน้าประตู แล้วจมหายไปสามคน เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงลงไปงมซึ่งมีความลึกประมาณสัก สามถึงสี่ เมตร มีประตูที่เปิดระบายน้ำอยู่เนี่ยคือพัดพาเด็กไปไกล ใช้เวลางมเกือบชั่วโมง จึงงมเด็กขึ้นมาได้สามคน เสียชีวิตหมดแล้วนะฮะ เด็กชายสุวรรณสารมาเจริญแปดขวบ นักเรียนประถมสามโรงเรียนปิยวัฒน์ เด็กชายวันชนะหมื่นสงครามอายุสิบเอ็ดขวบนักเรียนป ห้าโรงเรียนปิยวัฒน์ แล้วก็เด็กชายชาคริตกล่ำสนองอายุสิบเอ็ดขวบ นักเรียนป ห้าโรงเรียนวัดดอนใหญ่ ทั้งสามคนเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
ถามเพื่อนที่ไปเล่นน้ำด้วยกันหนึ่งในหกเนี่ยนะคะแล้วก็รอดชีวิตเนี่ยค่ะบอกว่าเด็กชายวันชนะกับเด็กชายสุวรรณสารเนี่ยว่ายน้ำไม่แข็งจมน้ำไปเด็กชายชาคริตว่ายไปช่วยก็เลยจมหายไปอีกคนหนึ่งเท่ากับว่าจมหายไปเนี่ยสามคนนะคะ
นี่ครอบครัวพ่อแม่ร้องไห้ปริ่มจะขาดใจ
ใช่
บางคนหมดสติเลยนะฮะ
อืมค่ะคือเพื่อนที่ไปเล่นน้ำด้วยกันเนี่ยพอเห็นเพื่อนจมน้ำไปต่อหน้าต่อตาสองคนและอีกคนนึงกระโดดลงไปช่วยก็จมหายไปด้วยเนี่ยนะคะก็พยายามจะไปเรียกชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงมาช่วยแต่ว่าไม่พบเด็กแล้วน้ำก็ไหลเชี่ยวมากที่สุดก็ต้องแจ้งกู้ภัยนะคะ งมขึ้นมาก็คือเสียชีวิตแล้วทั้งสามคน
ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ต้องคอยเตือนแล้วครับ น้ำเนี่ยประมาทไม่ได้นะฮะ แสดงความเสียใจกับทั้งสามครอบครัวนะครับแปดขวบคนหนึ่งสิบเอ็ดขวบสองคนเป็นเด็กผู้ชายทั้งสามคน เสียชีวิตไปหน้าประตูระบายน้ำคลองแปด ที่ปทุมธานี เป็นลมเลยนะฮะ
ค่ะ
แสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เด็กผู้ชายสามคนที่ปทุมธานี